กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ จารึกไว้ณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันค่ะ ได้ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพต่างๆของพี่น้องเกษตรกร และก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนวันนี้ รายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ค่ะ จะมาพูดคุยถึงการสนับสนุนชุมชน การพัฒนาอาชีพ และสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจชุมชนค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะท่านแรกค่ะพลตรีกฤษจันทรานิยมผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาท่านที่สองค่ะจ่าเอกเฉลิมพลยานวิสุทธิสกุลเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยะลาท่านที่สามค่ะคุณไหมอุมาบัวแก้วหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาและท่านสุดท้ายค่ะคุณชุมพลคงทนหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปัตตานีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้มาพูดคุยกับทุกท่านที่มีส่วนในการสนับสนุนแล้วก็พัฒนาอาชีพเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะถามท่านผู้อำนวยการเลยค่ะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจของเกษตรกรที่นี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับโดยทั่วไปก็เป็นที่รับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกษตรกรรมและก็ปศุสัตว์นะครับเรื่องการเกษตรกรรมเนี่ยก็จะมีพื้นที่ปลูกยางพารานะครับซึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็จะประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นการดำเนินการหลักในเรื่องยางพาราครับนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ พืชผลไม้ตามฤดูกาลครับ
ค่ะ
สำหรับในส่วนของด้านปศุสัตว์นะครับประชาชนพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็นิยมในส่วนของการทำปศุสัตว์ฮาลาลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโคเนื้อเรื่องแพะเรื่องแกะนะครับซึ่งก็ยังเป็นการเลี้ยงเพื่อดำรงชีพเป็นหลักนะครับตามหัวไร่ปลายนานะครับยังไม่ได้มีการรวมกลุ่มหรือทำในเชิงเศรษฐกิจในภาพรวมครับ
ค่ะแสดงว่าถ้าพูดถึงรายได้ก็เหมือน
ก็พออยู่พอกินครับ
อืมก็เป็นการแบบพอเพียงใช่ไหมคะค่ะมาที่ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบ้างค่ะถามถึงเรื่องศักยภาพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะว่าตอนนี้เราอยากจะเร่งแก้ปัญหาหรือว่าพัฒนาตรงไหนบ้างคะ
ครับ
ในเรื่องของนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะที่สำคัญนะครับที่ช่วยเหลือพี่น้องภาคการเกษตรอยู่นะครับหนึ่งในนั้นเราทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีนโยบายในเรื่องของ การตลาดนำการผลิตหมายถึงว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยผลิตนะครับแล้วก็พาณิชย์จำหน่ายนะครับก็เป็นนโยบายที่สำคัญนะครับในเรื่องของการผลิตและก็การตลาดนโยบายต่อมาก็ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในภาคของการเกษตรหรือเกษตร สี่จุดศูนย์ นโยบายถัดมาก็ในเรื่องของการพัฒนาสินค้าการเกษตรให้ได้มาตรฐาน ตรงกับความต้องการของตลาดแล้วก็นโยบายในเรื่องของเกษตรมั่นคงมั่งคั่งก้าวสู่ครัวของโลกแล้วก็นโยบายต่อมาก็ในเรื่องของการส่งเสริมภาคการเกษตรในลักษณะของเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับแล้วก็นโยบายที่สำคัญตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามหลักของศาสตร์พระราชาสำหรับนโยบายที่สำคัญของกระทรวงเกษตรในจังหวัดภาคใต้ชายแดนนะครับก็จะเน้นนะครับส่งเสริมในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการผลิตนะครับโดยเฉพาะการทำยังไงนะครับที่จะให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะ ลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดแล้วก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงที่สุดเราจะพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร รวมทั้งกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ให้เป็นผู้ประกอบการได้อย่างไรนะครับก็คือเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการตลาดภาคการเกษตรอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการพัฒนามาตรฐานของสินค้าการเกษตรนะตั้งแต่ต้นน้ำให้ผลิตสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของตลาดสำหรับเกษตรกรรายย่อยเราก็จะเน้นส่งเสริมเกษตรกรรายย่อยถ้าเป็นในส่วนของพืชเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการทำการเกษตรผสมผสานการนำศาสตร์พระราชามาใช้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มการเลี้ยงโคในส่วนของสินค้าประมงจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นในลักษณะของการทำประมงน้ำจืดแบบยังชีพเราก็อาจจะไปส่งเสริมเกษตรกรให้มีการเลี้ยงได้มาตรฐานแล้วก็เชื่อมโยงกับตลาดให้เพิ่มมากขึ้นในส่วนของจังหวัดปัตตานีนะเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะมีการเพาะเลี้ยงกุ้งสัตว์น้ำสัตว์ทะเลโดยเฉพาะประมงชายฝั่งเราก็จะไปช่วยเขาในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็ในเรื่องของการจัดการฟาร์มบ่อนะครับให้ได้มาตรฐานสำหรับในเรื่องของนโยบายของสถาบันเกษตรกรในพื้นที่การรวมกลุ่มเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยครับก็จะมีการส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับรวมกลุ่มกันเป็นสถาบันเกษตรกรที่สำคัญก็คือหนึ่งกลุ่มเกษตรกรนะครับสองสหกรณ์การเกษตรแล้วก็อีกสถาบันหนึ่งนะครับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรก็คือวิสาหกิจชุมชนภาคการเกษตรต่างๆถ้าสถาบันเหล่านี้ที่มีการรวมกลุ่มและเข้มแข็งเนี่ยรวมกลุ่มกันผลิตรวมกลุ่มกันขายรวมกลุ่มกันแปรรูปแล้วก็เชื่อมโยงตลาดเนี่ยมันก็จะสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรในพื้นที่ไปในตัวด้วยนะครับครับผม
ค่ะ อย่างที่ท่านเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวไปว่าสำคัญที่สุดก็คือการรวมกลุ่มนั่นเองนะคะ การรวมกลุ่มกันของเกษตรกรค่ะ เพื่อขยายอาชีพของเขาทางเกษตรจังหวัดยะลาเข้ามาส่งเสริมยังไงบ้างคะ
สำหรับการส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรนะคะของสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลานะคะและก็สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะเราได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะคะจำนวนสี่ประเภทด้วยกันนะคะประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมเยาวชนนะคะอายุตั้งแต่สิบถึงยี่สิบห้าปีนะคะ ในการจดทะเบียนกลุ่มยุวเกษตรกรนะคะซึ่งมีทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนนะคะสองก็จะเป็นประเภทกลุ่มตามธรรมชาติตรงนี้นะคะก็จะเป็นการจดทะเบียนกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรนะคะประเภทที่สามก็จะเป็นการจดทะเบียนกลุ่มของสตรีนะคะก็จะ เป็นการจดทะเบียนของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะส่วนประเภทสุดท้ายก็จะเป็นการจดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะสำหรับข้อดีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ก็คือมีกฎหมายรองรับนะคะซึ่งเป็นพรบวิสาหกิจชุมชนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะแล้วก็กลุ่มที่จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนตรงนี้นะคะก็กลุ่มก็จะมีการประเมินศักยภาพของกลุ่มนะคะแล้วก็มีการจัดทำแผนธุรกิจนะคะแล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายก็คือกลุ่มจะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนนะคะทั้งในส่วนของด้านความรู้และงบประมาณต่างๆที่จะเข้ามาส่งเสริมตรงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้มีกลุ่มที่ไปขึ้นทะเบียนค่ะจำนวนเท่าไหร่แล้วคะ
สำหรับของจังหวัดยะลาของเรานะคะข้อมูลณปัจจุบันนะคะมีกลุ่มที่จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนจำนวนสามร้อยแปดสิบสองแห่งนะคะและก็มีที่จดทะเบียนเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนจำนวนสองแห่งด้วยกันค่ะ
ข้ามมาที่ปัตตานีบ้างนะคะ อย่างทางปศุสัตว์ปัตตานีค่ะ มีโครงการต่อยอดการเลี้ยงโคเนื้อ แล้วก็โครงการที่จะช่วยเกษตรกรในเรื่องปศุสัตว์ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับด้านปศุสัตว์นะครับก็จริงๆแล้วเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ในปัตตานีนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับเลี้ยงแบบหลังบ้านเป็นหลัก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมส่วนที่เลี้ยงเป็นอาชีพหลักนี่ก็มีจำนวนน้อยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามที่จะ รวมกลุ่มให้มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนต่างๆจากเกษตรเนี่ยจะมาพัฒนาเป็น วิสาหกิจชุมชนด้านปศุสัตว์ที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นเช่นวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อช่องเขตจากเดิมเนี่ยต่างคนต่างเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของตลาดไม่มีอำนาจต่อรองกับพ่อค้าคนกลางเลยรวมกลุ่ม เป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยแล้วก็เป็นแปลงใหญ่ด้านปศุสัตว์ด้วยเป็นวิสาหกิจชุมชนยกระดับด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีการพัฒนาในเชิงวิสาหกิจชุมชนมารวมกลุ่มกันครับ
เรามีการพัฒนาแนวทางไงบ้างคะเพื่อให้ทันกับสถานการณ์แล้วก็การขยายของกลุ่มค่ะ
ครับจริงๆแล้วมันจะมีอยู่สองส่วนก็คือว่า ส่วนที่หนึ่งเราก็ ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรรายย่อยคือสามจังหวัดจะมีโครงการก็เรียกโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มีกิจกรรมจัดตั้งธนาคารแพะทุกตำบลนะครับอันที่สองก็คือกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ปีกให้กับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย ตกเกณฑ์จปฐ อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเราก็ส่งเสริมในในสองรูปแบบก็เป็นแนวทางที่เราจะพัฒนา
ค่ะมาที่ท่านผู้อำนวยการบ้างนะคะเพราะว่าเป็นทหารหน่วยพัฒนาที่จะช่วยเกษตรกรให้เข้าถึงหรือว่าการไปช่วยให้ความรู้ของเขาอะค่ะอยากจะให้ท่านเล่าให้ฟังเลยค่ะ
ทางกองทัพได้เล็งเห็นว่าการพัฒนารายได้ความเป็นอยู่ของประชากรนะครับซึ่งมีนโยบายสำคัญว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดนะครับจะต้องมีรายได้ทัดเทียมนะครับมีความเป็นอยู่เทียบเท่ากับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรมและก็ปศุสัตว์ในพื้นที่อื่นกองบัญชาการกองทัพไทยได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งมีขีดความสามารถทั้งในเรื่องของงานด้านงานการช่างนะครับแล้วก็งานส่งเสริมการเกษตรเข้ามาเป็นฟันเฟืองอีกส่วนหนึ่งนะครับให้กับราษฎร พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดนะครับโดยจัดตั้งเป็นโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อเนี่ยให้เป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรในพื้นที่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับตามขีดความสามารถของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็คือการพัฒนาสายพันธุ์นะครับตรงนี้เราก็จะส่งเสริม ในพื้นที่ด้วยการนำสายพันธุ์นะครับซึ่งพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์แล้วว่ามีความเหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถ ดำเนินในเชิงของเศรษฐกิจได้อย่างคุ้มค่านะครับหลายๆสายพันธุ์นะครับโดยเข้ามาดำเนินการให้บริการกับสมาชิกที่ได้จัดตั้งขึ้นนะครับโดยในพื้นที่สามจังหวัดแล้วก็สี่อำเภอนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกนะครับซึ่งขณะนี้เราได้ดำเนินการจัดตั้ง ได้ถึงหกสิบหกกลุ่มขณะนี้สมาชิกของโครงการนี้ประมาณ สองพัน กว่าราย ล่าสุดสามารถที่จะสร้างปริมาณรายได้จำนวน สามพันหกร้อยสามสิบสาม ตัวนะครับคิดเป็นมูลค่าเงินก็ประมาณแปดสิบกว่าล้านบาทนะครับก็คือผลสัมฤทธิ์ที่ทางกองบัญชาการกองทัพไทยภูมิใจ ครับแล้วก็รายได้ตรงนี้ ก็กระจายไปสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยตรง
แล้วตอนที่จัดหาแม่โคแม่พันธุ์อะค่ะทางหน่วยจัดมายังไงคะ
ครับ ครับ เราจัดหาแม่พันธุ์เนี่ยให้กับตัวประธานกลุ่มนะครับต่อเนื่องส่วนสมาชิกในกลุ่มเนี่ยถ้าใครสนใจเข้าไปอยู่กลุ่มเราก็จะมีบริการน้ำเชื้อให้นะครับจัดลงทะเบียนถึงเวลาเจ็บป่วยรักษาก็จะประสานกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับเข้ารับการรักษาในส่วนของโรคระบาด
อืม เกษตรกรนะคะที่เขาไม่ได้มีแม่พันธุ์ถ้าจะเข้ากลุ่มก็จะต้องมีมีสองตัว
สองตัวที่เลี้ยงอยู่แล้วครับ
มีคอก แล้วถ้าเกิดเขาไม่มีแล้วเขาอยากจะทำอาชีพนี้อะค่ะ ถ้าเขาอยากจะเลี้ยงอะค่ะ
ก็ต้องจัดหาครับในส่วนแรกนะครับเราให้ความสำคัญกับประธานนะครับประธานกลุ่ม
อื ม
ก่อนนะครับประธานกลุ่มเนี่ยจะเป็นคนพิจารณาหาสมาชิกนะครับต้องมาทดสอบนะครับต้องไปดูพื้นที่นะครับให้มีความพร้อมจาก
ค่ะ อย่างตอนที่เข้าไปให้ความรู้ค่ะอันนี้เราต้องแบบเหมือนจัดสัตวแพทย์หรือว่าวิทยากรมาเลยคะ
ครับ มีครับเราจัดอบรมเป็นระเบียบเป็นเดือนประจำนะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มเนี่ยเราจะต้องอบรมเดือนเว้นเดือนนะครับหรือสามเดือนเราจะต้องจัดตลาดนัดโค
อืม
เรามีแผนการการปฏิบัติอย่างชัดเจนครับ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าจากที่ประชาชนอาจจะเคยเลี้ยงแบบตื่นมาก็ปล่อยเขาไปเดินแล้วมันก็ไปกินพืชผักของบ้านอื่นด้วยก็ให้เลี้ยงในคอกมีการผสมพันธุ์ที่ถูกต้องนอกจากจะได้ได้เป็นอาหารที่ทานกันเองแล้วก็ยังขายแล้วก็มีรายได้ด้วย
เลี้ยงกันเอง ครับ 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 ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการที่ทุกหน่วยงานเข้าไปสนับสนุนทุนและปัจจัยการผลิตต่างๆเพื่อให้เกษตรกรในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีทุนตั้งต้นในการประกอบอาชีพซึ่งยังมีอีกหลายโครงการที่สนับสนุนส่งเสริมยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ภายใต้การดำเนินงานของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้จัดตั้งกลุ่มอาชีพไปแล้ว เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กลุ่มมีการตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ทุกตำบลใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลารวม สองร้อยเก้าสิบ สหกรณ์ปัจจุบันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ส่งเสริมยกระดับให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกลุ่มจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนมี หก กลุ่มได้แก่กลุ่มวิสาหกิจเสื้อผ้าแฟชั่นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอาหารแปรรูปข้าวเกรียบกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลากระตักกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตมะพร้าวครบวงจรกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปหญ้าเนเปียและธุรกิจไก่ครบวงจรพร้อมหนุนเสริมขับเคลื่อนการสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ประชาชนทั้งนี้จากการดำเนินการที่ผ่านมาช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนโดยเพิ่มช่องทางทางการตลาดผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์จนกลุ่มอาชีพสามารถดำเนินธุรกิจที่มีมูลค่าผลเป็นที่น่าพึงพอใจ
แล้วทางเกษตรแล้วก็สหกรณ์ค่ะได้มาช่วยส่งเสริมในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้ายังไงบ้างคะ
ในส่วนของหน่วยงานกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับนอกจากเกษตรกรรายย่อยแล้วนะครับเราก็จะมีอาสาสมัครของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเป็นรายสาขาไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครเกษตรและสหกรณ์ประชาชนที่เป็นผู้แทนกระทรวงในระดับตำบลนะครับที่เป็นภาคประชาชนหรืออกมนะครับอาสาอาสาสมัครเกษตรเนี่ยของเกษตรจังหวัดนะครับโดยกรมส่งเสริมเนี่ยมีถึงระดับหมู่บ้านแล้วก็อาสาปศุสัตว์หมอดินครูบัญชีอาสาชลประทานหมอยางเรามีอาสาเกือบทุกสาขาแล้วก็เป็น เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับที่จะนำองค์ความรู้นำนโยบายหรือสะท้อนปัญหาความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่มาสู่หน่วยงานภาครัฐแล้วก็นำโครงการนโยบายดีๆของกระทรวงเกษตรเนี่ยสู่เกษตรกรได้ตรงเป้าหมายการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐก็จะเน้นในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มเป็นสถาบันไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้หรือในเรื่องของงบประมาณทั้งงบประมาณประจำของหน่วยงานตามฟังก์ชันหรือจะเป็นเงินนอกงบประมาณเช่นเงินกู้เป็นต้นนอกจากสินเชื่อแปลงใหญ่แล้วนะครับก็จะมีกองทุนต่างๆของกระทรวงเกษตรนะครับที่จะมาสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนต่างๆเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเป็นต้นนะครับถ้าเกษตรกรรวมกลุ่มกันเป็นสถาบันเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนภาคการเกษตรเนี่ยก็สามารถที่จะขอรับการสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรได้บางกิจกรรมปลอดดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะครับจ่ายขาดเลยเช่นในเรื่องของระบบน้ำเป็นต้นนอกจากการให้องค์ความรู้การสนับสนุนปัจจัยเบื้องต้นเงินทุนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่กระทรวงเกษตรร่วมกับธกสที่จะสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เป็นปัจจัยในการดำเนินธุรกิจของเกษตรกรครับ
อยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรไหมคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของวิสาหกิจชุมชนนะคะตอนนี้ของทั้งสามจังหวัดของเรานะคะก็จะมีหลายๆด้านด้วยกันนะคะทั้งด้านการผลิตพืชนะคะการเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็ทางด้านการประมงนะคะในส่วนของที่เราเน้นตอนนี้ก็คือจะเป็นวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับ ส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อนะคะซึ่งเป็น ตัวส่งเสริมเศรษฐกิจหลักของสามจังหวัดชายแดนใต้ของเรานะคะก็อยากให้กลุ่มตรงนี้นะคะก็เมื่อในเมื่อจดวิสาหกิจชุมชนแล้วนะคะก็ ให้กลุ่มนะคะได้มีการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งโดยการประเมินศักยภาพกลุ่มนะคะแล้วก็มีการจัดทำแผนธุรกิจซึ่งตอนนี้ทั้งสามจังหวัดก็มีกลุ่มที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้หลายกลุ่มเหมือนกันเช่นของจังหวัดยะลาก็จะมีโคเนื้อเนินงามนะคะซึ่งตอนนี้ก็หน่วยงานต่างๆของภาครัฐนะคะก็ได้ร่วมกันสนับสนุนตรงนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรที่ทำปศุสัตว์ในพื้นที่กันบ้างค่ะว่าจากโครงการพัฒนาของภาครัฐมีส่วนช่วยในการต่อยอดยังไงบ้างค่ะ
หลังจากโครงการนี้เข้ามาก็หนึ่งชาวบ้านตระหนักและก็เลี้ยงวัวเป็นระบบมากขึ้น จากปล่อยก็มาผูกมายืนคอกเพราะว่ามันการใช้ประโยชน์จากการ เลี้ยงวัวยืนคอกนี่มันได้ประโยชน์หลายอย่างนอกจากการเลี้ยงเป็นระบบแล้วนี่หนึ่งได้ขี้วัวเป็นปุ๋ยสองที่เรากำลังจะพัฒนาต่อไปนี่จะได้แกะต่อไปพอมีโครงการนี้เข้ามานี่ก็ที่มีความสุขก็คือได้เห็นวัวที่ที่สวยงามและก็ใหญ่และก็รายได้ก็ดี
เดี๋ยวนี้เรามีวัวสายพันธุ์ขึ้น ก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะ และก็ของกะมีการปลูกหญ้าเนเปียด้วย มีการขายท่อนพันธุ์หญ้าขายมูลวัวทำให้กลุ่มพวกเรามีรายได้เพิ่มอีก ช่องทางหนึ่งค่ะ
รู้สึกดีใจที่ภาครัฐมาช่วยสนับสนุนเกษตรกรในการเลี้ยงโคให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็เอาน้ำเชื้อดีๆเข้ามา เพื่อที่จะให้วัวของเราเติบโตขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็เพื่อที่ให้ลูกหลานได้มีอาชีพที่จะรองรับ อีกหนึ่งอย่างในการดำรงชีวิตอะค่ะ
เรียกว่าเป็นการทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะที่มาร่วมมือกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วแหละไม่ว่าอาชีพที่เขาทำหรือว่าผลผลิตที่มีแต่ว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างรายได้ให้เขาเพิ่มขึ้นนะคะสุดท้ายค่ะให้ท่านผู้อำนวยการค่ะได้ฝากถึงนะคะว่าหน่วยงานทหารของเราค่ะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยพี่น้องประชาชนค่ะ
ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับท่านได้เน้นย้ำแล้วก็สั่งการให้ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับเข้าดำเนินการมีส่วนร่วมนะครับในการขับเคลื่อนดำเนินการในการสร้างมิติ ในเรื่องของการพัฒนารายได้นะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมาทางกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้ตรวจสอบประเมินผลนะครับมีตัวชี้วัดที่จับต้องได้แน่นอนนะครับตรงนี้ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาได้มีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลนะครับและในกองทัพนะครับรวมทั้งส่วน ภาคราชการกระทรวงทุกกระทรวงนะครับที่จะร่วมมือร่วมใจกันในการแก้ไขปัญหานะครับให้หมดสิ้นนะครับแล้วเพื่อที่เราจะได้มีสภาวะ ชีวิตปกติเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยในภูมิภาคอื่นๆครับ
ขอบพระคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะที่มาร่วมสนทนากันวันนี้ค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะในรายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ค่ะช่วงข่าวภาคค่ำช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ